สำหรับทิศทางราคาทองคำเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมานะครับต้องบอกว่าราคาทองคำปรับตัวลดลงประมาณ สิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แม้ว่าทิศทางเงินเฟ้อในฝั่งสหรัฐจะมีสัญญาณของการชะลอตัวลงก็ตามนะครับเงินเฟ้อในส่วนของทางฝั่งตัว Core CPI ประกาศออกมาอยู่ที่ระดับ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวลงจากระดับ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบ year on year นะครับแม้ว่าเงินเฟ้อจะมีการปรับตัวลดลงมาเหลือระดับ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับตัว Core CPI แต่ก็ไม่ได้อยู่ในระดับที่ตลาดพึงพอใจมากนักเพราะว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเองต้องการให้เงินเฟ้ออยู่ในระดับ สองถึง สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดังนั้นเงินเฟ้อที่ออกมาเป็นไปตามที่ตลาดคาดการไว้ยังเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กระตุ้นให้นักลงทุนคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐอาจมีโอกาสเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมครั้งถัดไปก็คือการประชุมประจำเดือนกรกฎาคมนะครับอย่างไรก็ตามหากหันไปมองในส่วนของดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ CPI เมื่อเทียบ year on year นะครับมีการประกาศออกมาอยู่ที่ระดับ สี่จุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งต่ำกว่าที่ตลาดคาดการณ์ในระดับ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ต่ำกว่าครั้งที่ผ่านมาด้วยก็ถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ยังคงเป็นปัจจัยบวกหรือประคับประคองเพราะว่าสะท้อนให้เห็นว่า CPI ซึ่งเป็นดัชนีที่วัดรวมเงินเฟ้อรวมๆทั้งราคาสินค้าบริการราคาพลังงานแล้วก็ราคาอาหารเข้าไปนะครับมีสัญญาณของการชะลอตัวหรือมีสัญญาณของการลดระดับลงอย่างชัดเจนแนวโน้มดังกล่าวเนี่ยทำให้นักลงทุนยังไปลุ้นนะครับว่าผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐจะมีผลการประชุมออกมาต่อแนวโน้มการดำเนินนโยบายการเงินอย่างไร อย่างไรก็ตามอีกหนึ่งเหตุผลที่ทองคำถูกกดดันให้มีการปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงนะครับส่วนหนึ่งโปรแกรม เฟด Watch ทู สะท้อนให้เห็นว่านักลงทุนยังเชื่อเกินกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าธนาคารกลางสหรัฐจะมีการเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกหนึ่งครั้งในการประชุมประจำเดือนกรกฎาคมนะครับมุมมองดังกล่าวเนี่ยทำให้ทองคำเกิดแรงขายสลับกลับลงมาก่อนที่จะทราบผลการประชุมเพราะนักลงทุนกังวลว่าการแถลงการของคุณโจโรมพาวเวลในคืนนี้นะครับน่าจะมีการเดินหน้าประกาศเปิดทางในการคุมเข้มนโยบายการเงินหรือการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่ออย่างไรก็ตามตลาดมองว่าท่าทีอันแข็งกร้าวจะเป็นปัจจัยกดดันในส่วนของตัวทองคำแต่ถ้าคุณโจโรมพาวเวลประกาศไม่ได้ชัดเจนมากนักหรือว่าไม่ได้มีการส่งสัญญาณแบบฟันธงหรือ confirm ว่าจะต้องขึ้นดอกเบี้ยในการประชุมครั้งถัดไปจริงนะครับทองคำก็อาจจะปรับฐานหรืออ่อนตัวลงไม่เยอะเพราะว่านักลงทุนซึมซับหรือตอบรับในเชิงลบไปแล้ว นอกจากนี้นักลงทุนในฝั่งทองคำยังมองหรือยังประเมินนะครับว่ายังไงก็ตามเถอะในการกล่าวถ้อยแถลงของคุณโจโรมพาวเวลในค่ำคืนนี้นะครับจะต้องมีการแสดงท่าทีสายเหี่ยวหรือต้องการเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่ออย่างแน่นอนเพราะว่าต้องใช้อาศัยจังหวะและก็โอกาสนี้ในการทำให้เศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐมีสัญญาณของการชะลอตัวลงและก็สัญญาณของการ drop ตัวลงดังนั้นการออกมาพูดว่าจะขึ้นดอกเบี้ยต่อก็ไม่ใช่การยืนยันหรือการ confirm ว่าการประชุมครั้งถัดไปจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อจริงหรือเปล่าแต่นักลงทุนในฝั่งทองคำก็เลยเพิ่มความระมัดระวังก่อนที่จะทราบท่าทีหรือผลการแถลงการของประธานเฟดคุณโจโรมพาวเวลในค่ำคืนนี้ครับสำหรับปัจจัยที่อยากจะให้จับตาในค่ำคืนนี้นะครับนอกจากการประกาศอัตราดอกเบี้ยนโยบายในช่วงระยะเวลาประมาณตีหนึ่งแล้วช่วงเวลาเดียวกันก็จะมีการเปิดเผยตัว Economic Projection จากธนาคารกลางสหรัฐนะครับ Economic Projection จะเป็นรายงานสรุปภาวะเศรษฐกิจโดยรวมจากคณะกรรมการเฟดรวมทั้งจะมี dot plot ในตัว Economic Projection ด้วยจะสะท้อนให้เห็นนะครับว่าเฟดมอง จี ดี พี ปีนี้ปีหน้าอย่างไรมองอัตราการว่างงานปีนี้และปีหน้าอย่างไรเงินเฟ้อเป็นอย่างไรทั้งปีนี้และปีหน้ารวมทั้งอัตราดอกเบี้ยนโยบายก็คือ Fed Fund Rate นะครับรายงานการประชุมครั้งที่ผ่านมา Fed Fund Rate อยู่ที่ระดับ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับสะท้อนให้เห็นว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐณปัจจุบันชนเพดาน ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้า Economic Projection ไม่ได้ขยับตัว Fed Fund Rate ขึ้นนะครับนักลงทุนจะเชื่อว่าวงจรการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐมีโอกาสที่จะยุติหรือเฟดจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยต่อแล้วนะครับแต่ว่าถ้า Fed Fund Rate นะครับซึ่งมาจากการที่เจ้าหน้าที่เฟดสาขาต่างๆร่วมกันโหวตอัตราดอกเบี้ยสูงสุดในปีนี้ว่าจะให้ขึ้นไปแตะที่ระดับเท่าไหร่สูงกว่าระดับ ห้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นักลงทุนจะเพิ่มความเชื่อมั่นหรือเชื่อมากขึ้นว่าการประชุมในเดือนหน้าธนาคารกลางสหรัฐอาจจะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อนะครับดังนั้น Economic Projection โดยเฉพาะ dot plot กับ Fed Fund Rate จะมีความสำคัญต่อการคาดการณ์ของแนวโน้มอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่จะประกาศออกมาในคืนนี้และก็ในเดือนถัดๆไป ซึ่งจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำค่อนข้างมาก นอกจากนี้นะครับจะมีถ้อยแถลงของคุณโจโรมพาวเวลในช่วงเวลาตีหนึ่งครึ่งก็ต้องตามดูว่าคุณโจโรมพาวเวลจะพูดเหมือนกับที่ตลาดคาดการณ์ไหมถ้ายังคงเป็นสายเหี่ยวอยากจะขึ้นดอกเบี้ยต่อมองว่าอาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบเชิงลบต่อราคาทองคำมากนักแต่ว่าถ้าคุณโจโรมเปลี่ยนท่าทีนะครับแสดงถึงความวิตกกังวลต่อภาวะเศรษฐกิจโดยรวมในฝั่งสหรัฐที่มีสัญญาณของการชะลอตัวลงและก็ไม่แน่ใจว่าเฟดจะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อหรือเปล่าท่าทีดังกล่าวจะทำให้ตลาดตอบรับในเชิงบวกเพราะว่าผิดไปจากที่ตลาดคาดการเอาไว้นะครับประเด็นหรือปัจจัยดังกล่าวน่าจะกลับเข้ามาหนุนหรือกระตุ้นราคาทองคำได้เช่นเดียวกัน ทั้งนี้นอกจากการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐแล้วนะครับในวันพฤหัสบดีจะมีการประชุมของธนาคารกลางยุโรปหรือว่า อี ซี บี นะครับมีการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางยุโรปหรือ อี ซี บี จะมีการเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อในปีนี้เนี่ย อี ซี บี น่าจะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมวันพฤหัสบดี แล้วก็ครั้งหน้าอีกหนึ่งครั้งนะครับแนวโน้มการเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยต่อของธนาคารกลางยุโรปเป็นปัจจัยบวกกับสกุลเงินยูโรและก็เป็นปัจจัยบวกกับทองคำนะครับเพราะว่าดอกเบี้ยที่เป็นการขยับขึ้นจะทำให้ยูโรแข็งค่าขึ้นแล้วก็ไปกดให้ดอลลาร์อ่อนค่าลงซึ่งหนุนในส่วนของทองคำนอกจากนี้จะมีอีกหนึ่งปัจจัยที่อยากจะให้จับตาก็คือการที่ทางฝั่งจีนโดยรัฐบาลกลางจีนนะครับมีการประกาศมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจออกมาเรื่อยๆเราจะเห็นว่าในวันอังคารที่ผ่านมานะครับในช่วงเช้าเลยมีการประกาศลด requirement reserve อัตราดอกเบี้ยระยะสั้นลงซึ่งเป็นการเติมเงินหรือเป็นการอัดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจก้อนแรกแต่ว่าเป็นอัตราดอกเบี้ย requirement reserve ระยะเจ็ดวันก็อาจจะไม่ได้เอฟเฟกต์หรือไม่ใช่ยาแรงมากนักแต่หลังจากนั้นนะครับธนาคารกลางจีนมีการประกาศเพิ่มเติมก็คือมีการประกาศลดอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อในระบบธนาคารลงนะครับปัจจัยดังกล่าวเนี่ยทำให้ภาคธุรกิจหรือภาคเศรษฐกิจเข้าถึงสินเชื่อได้ง่ายขึ้นแล้วก็มีต้นทุนในการดำเนินกิจการที่ถูกลงนะครับสัญญาณดังกล่าวสะท้อนให้เห็นครับว่าทางฝั่งจีนเองก็พยายามอัดเงินหรือเติมเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องโดยผ่านกลไกในส่วนของการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงนะครับซึ่งแนวโน้มดังกล่าวถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ทิศทางหรือโมเมนตัมของตัวราคาทองคำยังได้รับแรงหนุนหรือแรงกระตุ้นนะครับนอกจากนี้สำหรับวันนี้เลยนะครับจะมีการประชุมหรือการหารือกันในส่วนของทางประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐนะครับแล้วก็จะมีการไปหารือกับนาโต้ในส่วนของประเด็นรัสเซียกับยูเครนครับอาจจะต้องจับตาดูประเด็นความตึงเครียดระหว่างรัสเซียกับยูเครนอย่างใกล้ชิดนะครับว่าประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐเนี่ยจะมีท่าทีหรือมีมุมมองอย่างไรต่อการที่ยูเครนจะขอมาเป็นสมาชิกของฝั่งนาโต้นะครับซึ่งถ้าท่าทีหรือสัญญาณเกี่ยวกับการที่ยูเครนจะมาเป็นสมาชิกของกลุ่มนาโต้ถ้ามีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นอาจจะทำให้ประเด็นความตึงเครียดระหว่างประเทศทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นซึ่งทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยก็จะได้รับแรงหนุนหรือแรงกระตุ้นจากปัจจัยดังกล่าวเหมือนกันครับสำหรับกลยุทธ์การลงทุนนะครับเราจะเห็นว่าทองคำในช่วงประมาณสองสัปดาห์ที่ผ่านมามีลักษณะหรือมีโมเมนตัมของการแกว่งตัวอยู่ในกรอบนะครับราคาเนี่ยเคยลงมาชน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง เป็นโลหรือเป็นระดับต่ำสุดของเดือนพฤษภาคมนะครับสัปดาห์ที่ผ่านมาทองลงมาโล หนึ่งพัน เก้าร้อยสามสิบแปด แล้วก็มีการเด้งหรือมีการดิดตัวกลับเมื่อเข้าใกล้กรอบแนวรับด้านล่างได้อย่างดีนะครับ อย่างไรก็ตามเมื่อทองคำขยับและปรับตัวขึ้น เนื่องจากมีการประชุมของเฟดอยู่ จึงทำให้ทองคำขยับขึ้นไม่ไกล ขึ้นไปชน หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ หนึ่งเก้าแปดสี่ มักจะมีแรงขายทำกำไรสลับกลับลงมานะครับ อย่างไรก็ตามอาจจะต้องรุ้นผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐนะครับ เพื่อใช้เป็นปัจจัยชี้นำในส่วนของตัวทองคำ ทั้งนี้ YLG แนะนำจับตาแนวรับบริเวณ หนึ่งเก้าสามแปด หนึ่งเก้าสามสอง นะครับ ถ้าราคาทองคำอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาไม่หลุดระดับดังกล่าว แนะนำเข้าเสี่ยงซื้อครับ ถ้าหลุด หนึ่งเก้าสามสอง ให้ stop loss หรือตัดขาดทุน มองว่าทองอาจจะไหลลงต่อหลุด หนึ่งพันเก้าร้อย ไปหา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะครับ ในทางตรงกันข้าม ถ้าราคาไม่หลุด หนึ่งเก้าสามสอง หรือทรงตัวเหนือระดับดังกล่าวได้ แล้วเกิด breakout กรอบแนวต้านด้านบน ซึ่งเป็น channel ของ sideway down บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นะครับ ก็อาจจะได้เห็นทองคำขยับหรือปรับตัวขึ้น ทดสอบ สองพัน ถึง สองพัน กับยี่สิบสอง เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้เหมือนกันนะครับ สำหรับวันนี้เลยสำหรับทองไทยนะครับ ต้องบอกว่าค่าเงินบาทที่กลับมาแข็งค่าค่อนข้างมากนะครับทำให้ทองในประเทศเนี่ยมีการอ่อนตัวหรือมีการย่อตัวลงมา ซึ่ง gold Spot ยังไม่หลุดรับสำคัญ หนึ่งเก้าสามสอง YLG ก็เลยมองว่าแนวรับบริเวณ สามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะครับ เมื่อ convert จากราคา gold Spot และก็ค่าเงินบาทณปัจจุบัน เป็นแนวรับที่น่าสนใจในส่วนของการเข้าซื้อทองคำ ถ้าราคาไม่หลุดระดับดังกล่าว อาจจะเป็นลักษณะของการเข้าซื้อ โดยทำกำไรจากการแกว่งตัว เมื่อราคาขยับหรือปรับตัวขึ้นก็ได้ แต่หากผลการประชุมของเฟดเป็นบวกจริงๆ ก็สามารถถือทองคำต่อนะครับ โดยทองไทยมีกรอบแนวต้านที่ต้องระมัดระวัง หรือถ้าไม่ผ่านให้แบ่งขายก่อน ก็อยู่บริเวณ สามหมื่นสองพันสามร้อย สามหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะครับ ก็เป็นจุดในส่วนของการทำกำไรสำหรับทองคำในระยะสั้น แต่ว่าถ้าเกิดผ่าน สามหมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้ ทองไทยมีโอกาสขึ้นไปทดสอบ สองพัน สองพันยี่สิบสอง ก็น่าจะได้เห็น สามหมื่นสองพันเก้าร้อย ถึงระดับ สามหมื่นสามพัน บาทต่อบาททองคำ ถ้าผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐเป็นบวกมากๆกับตัวทองคำนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอฝากโปรโมชั่นในฝั่ง YLG Bullion International นะครับ วางเงินประกันกับ YLG Bullion Inter เพียงแค่ ห้าหมื่น บาท ซื้อทองแท่ง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ได้สูงสุด หนึ่ง กิโล ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้า สูงสุดได้ หกสิบ บาทต่อบาททองคำนะครับ นอกจากนี้เรายังมีการซื้อขายทองคำผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตัง แล้วก็มีโปรแกรมออมทอง แล้วก็แอปพลิเคชัน GetGo นะครับ ถ้าอยากจะลงทุนหรืออยากจะซื้อทอง ก็ลองใช้บริการกับ YLG Bullion International ดูนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ แล้วก็มาลุ้นผลการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐในค่ำคืนนี้กันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ